จิตสามารถเปลี่ยนความเป็นจริงในโลกสสารได้ทุกอย่าง โลกสสารคือโลกสามมิติที่เราจับต้องได้เนี่ยค่ะ ทุกสิ่งที่จับต้องได้ในโลกใบนี้เริ่มจาก สิ่งที่จับต้องไม่ได้ ได้ง่ายกว่า ได้เร็วกว่า ไม่ว่าคุณจะอยาก manifest หรืออยากมีชีวิตที่ดีขึ้นในด้านไหนก็แล้วแต่ ถ้าคุณใช้วิธีใช้สมองใช้แรง ใช้เวลาแรกทุ่มเทกับมันหนักๆ คือต้องบอกว่ามันเปลี่ยนได้น้อย การที่คุณใช้ข้างในสร้างอ่ะ คุณสร้างจากพลังงานข้างในอ่ะมันได้มากกว่า แล้วได้แบบไม่จำกัด เวลาที่คุณอยากจะ manifest หรือคุณจะอยากมีชีวิตแบบไหนก็แล้วแต่ หลายคนมักใช้สมอง เพราะเข้าใจว่าสมองคือตัวสร้าง สมองคือตัวที่จะให้เราได้ชีวิตแบบที่อยากได้ แต่จริงๆ สมองได้น้อยค่ะ เพราะสมองเอามาจากข้อมูลเก่า สิ่งที่มันได้เยอะ สิ่งที่มันได้แบบไม่จำกัดเท่าไหร่ก็ได้ คือใจค่ะ เราต้องโฟกัสที่ใจ ใจคืออะไรใจคือจิต คือสร้างจากพลังงานสร้างจากที่แบบเราเกิดการสั่นสะเทือนว่าทำไมเราถึงอยากได้สิ่งนั้น พอเราไปที่ทำไมปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดการแบบคุยกับตัวเอง อยากจะรวยขึ้นเพราะอะไร ทุกวันนี้ก็ มันไม่สบายตรงนั้นมันไม่ดีตรงไหนครูกลับมาแบบจับตัวเองนะอ๋อที่อยากจะมีชีวิตดีขึ้นได้เพราะหนึ่งเลยคืออยากหมดหนี้ถ้าหมดหนี้มันปลดล็อกทุกอย่างมันแบบใจสั่นสะเทือน มันได้อยู่กับครอบครัว มันได้มีเวลา มันได้ใช้ชีวิตแบบสบายใจแบบรีแลกซ์ได้จริง ๆ พอมันเกิดการสั่นสะเทือนจากข้างในแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะไม่กลัวอะไรเลยกับข้างนอกนึกออกปะมันเป็นไปได้ทั้งหมดเลยอยากรวยรวยเท่าไหร่รวยกี่เท่า อยากมีเงินเงินเท่าไหร่ อยากให้ธุรกิจโตโตเท่าไหร่ มันเป็นไปได้หมดเลย แต่สำคัญที่สุดคุณต้อง connect กับข้างใน connect กับหัวใจ